ต้นอโศกอินเดีย เป็นไม้ต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ สูง 10 ถึง 20 เมตร ขนาดทรงพุ่ม ไม่ผลัดใบ รูปทรงแคบสูง รูปพีระมิด กิ่งก้านลู่ลง เปลือกต้นสีน้ำตาล มีขีดแคบยาวและรอยด่างสีขาวทั่วทั้งลำต้น ใบ เป็นใบเลี้ยงเดี่ยว เรียงสลับ รูปใบหอกแคบ กว้าง 3-5 เซนติเมตร ยาว 15-25 เซนติเมตร ปลายใบแหลม โคนใบสอบขอบใบเป็นคลื่น แผ่นใบบางแต่ค่อนข้างเหนียว เป็นสีเขียวเข้ม เรียบเป็นมัน ก้านใบยาว 0.5 ถึง 1 เซนติเมตร